ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียบอนไซนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับสำหรับการเลี้ยงมอสนะให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะเท่าที่ผมคิดว่าผมทำมานะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงยังไงนั้นนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นมอสที่ผมได้ทำนะครับแล้วก็เลี้ยงเอาไว้นะซึ่งแบบง่ายมากนะครับผมบอกได้เลยว่าง่ายมากเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดไม่ต้องเอามอสลงไปเลี้ยงในดินนะครับถ้าเลี้ยงในดินเนี่ยเราจะนำมาใช้ผมเข้าใจว่านะมันจะเอามาใช้ยากนะครับ ผมก็เลยไปค้นพบวิธีการเลี้ยงมอสแบบนี้ครับก็จะ มีอุปกรณ์คืออะไรบ้างครับอันไหนคือถาดใส่น้ำแบบบางๆนะครับแล้วก็อันนี้ก้อนอิฐ ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอิฐอะไรนะมันเป็นอิฐก้อนสีน้ำตาลนะที่มันขายตามร้านต้นไม้นะครับ แล้วก็มีน้ำแค่นี้เองครับแค่นี้เองมันใช้อะไรไม่ยากนะครับทีนี้ มันไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับแล้วจะมีมอสเกิดขึ้นเนาะมันก็ต้องมีเชื้อมอสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพวกมอสเนี่ยเราก็ไปหานะครับไปหา ตามพื้นที่ที่มันมีความชื้นหรือมัน มีมอสเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เราพอเราได้มาแบบนี้นะครับเราก็ทำการขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็ขยี้ให้ทั่วนะครับขยี้ให้ทั่ว ตัวก้อนอิฐ นะครับพอขยี้ให้ทั่วแล้วนะครับก็ต้องรอเวลาเนาะรอเวลาโดยประมาณก็คือ 3-4 เดือนนะครับก็จะเริ่มมีความเขียวเกิดขึ้นนะครับความเขียวเกิดขึ้นแบบนี้นะครับมีมอสบางๆเกิดขึ้นมานะครับทีนี้ มันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกให้ทุกท่านได้เข้าใจนิดนึงสำหรับการเลี้ยงมอสนะคือเวลาที่เราทำแบบนี้แล้วนะครับมอสเนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการแดดอยู่บ้างเหมือนกันนะครับสำหรับถาดมอสอันนี้ของผมนะ ถาดมอสของผมถาดเนี้ยผมก็ให้มันโดนแดดนะครับเป็นแดดโดยประมาณก็คือแดดครึ่งเช้านะครับแดดครึ่งเช้าบางทีอาจจะไม่ถึงแดดเที่ยงเที่ยงด้วยซ้ำไปนะครับให้มันโดนแดดบ้างนะครับต้องโดนแดดบ้างเนาะถ้าโดนแดดอ่อนๆในช่วงเช้าก็จะดีมากนะครับทีนี้เวลานำมอสมาใช้นะผมอยากจะแนะนำแบบนี้ให้ใช้ไอตัวแบบเนี้ย ตัวแบบแบนๆนะครับแบบแบนๆเนาะทำการแซะเดี๋ยวผมจะแซะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ผมได้ทำการแซะไปก่อนแล้วล่ะคือแผ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาแซะ แผ่นอื่นๆให้ชมดีกว่าเอาตรงไหนดีที่มันเขียวๆนะ เอาตรงนี้เอาตรงนี้แล้วกันวิธีการแซะทำยังไงครับนี่กดตรงนี้ลงไปนะครับกดตรงนี้ลงไปพยายามให้ เรียบกับพื้นผิวอิฐนะครับก็ดันไปครับค่อยๆแซะค่อยๆดันไป ดันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ ก็จะได้มอสมาไว้สำหรับใช้งานแล้วครับเห็นไหมครับสวยงามนะสวยงามด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่สกปรกนะไม่สกปรกนะครับสามารถนำไป แปะกับ ไม้บอนไซที่ทุกๆท่านชอบได้เลย ผมลืมบอกไปคือว่าถ้ามอสเนี่ยมันไม่โดนแดดมันจะเป็นไงครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม มันมีความชื้นก็จริงแต่ว่า มันไม่เกิดมอสนะครับเพราะมันไม่โดนแดดเนาะเห็นไหมครับสำหรับบางท่านที่เข้าใจว่าการเลี้ยงมอสต้องอยู่ในที่ร่มเท่านั้นมันไม่ใช่นะครับมอสเป็นพืชต้องการแดดเหมือนกันเนาะเพราะมอสก็คือพืช นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ